สวัสดีผมจะมาทดลองอ่านนิทานที่ ChatGPT เป็นคนแต่งให้ ไปลุยกันเลย ChatGPT คุณแต่งนิทานญี่ปุ่นให้ที ทีนี้คุณ ChatGPT ก็จะสร้างสุดยอดนิทานให้เรา ตอนนี้ผมจะให้คุณ ChatGPT แปลไทยให้เรา เอาละมาเริ่มอ่านกัน นิทานเพลงของซากุระ เมื่อการครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ติดฐานเทือกฟูจิยังโดดเดี่ยวมีสาววัยกลางคนคนหนึ่งชื่อซากุระ ไม่มีครอบครัวอาศัยอยู่ที่กระท่อมเก่าโทรมๆแต่เธอรู้จักกันทั่วถึงในเสียงร้องที่สวยงามเธอสามารถทำให้ดอกซากุระบานอย่างสวยงามคลอดฤดู ใกล้หมู่บ้านมีกลุ่มต้นซากุระที่เติบโตมาพร้อมๆกับเธอ ซากุระเชื่อว่ายิ่งเธอดูแลต้นไม้เหล่านี้มากขึ้น จะยิ่งทำให้เสียงของเธอไพเราะมากขึ้น ทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นพร้อมกับพระอาทิตย์ และร้องเพลงสดขณะดูแลต้นซากุระ ครั้งหนึ่งในฤดูหนาวหนึ่งเกิดพายุหิมะรุนแรงความหนาวเหน็บคลืบคลานเกิดความอดอยากหมู่บ้านถูกปกคลุม ด้วยหิมะหนาแต่ด้วยใจจรักซากุระกลัวว่าต้นซากุระจะตายเธอจึงออกไปปกป้องต้นซากุระที่เธอรัก เธอรักต้นซากุระและการร้องเพลงดั่งชีวิตของเธอระหว่างเดิน ด้วยความหนาวเธอจึงร้องเพลง เพื่อความอบอุ่น แต่ลมหนาวยังคงถาโถมใส่เธอ ในขณะที่เธอร้องเกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นตัวเธอสว่างด้วยแสงสีชมพูท้องฟ้าเปิดโล่ง และความอุ่นกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ต้นซากุระที่ครอบคลุม ด้วยหิมะลายทั้งหมู่บ้านตกใจที่มีดอกไม้บานอย่างสวยงามในฤดูหนาว และพวกเขาทราบว่าเป็นเพลงของซากุระที่ช่วยหมู่บ้านเอาไว้ ทุกคนต่างขอบคุณเธอหัวหน้าหมู่บ้านกล่าว หากไม่มีเธอช่วยไว้พวกเราคงไม่รอดแน่ และได้รีบฟื้นฟูหมู่บ้าน เพื่อเตรียมจัดงานเลี้ยงฉลองให้เธอและได้เกิดเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาคนทั่วทุกมุมต่างมาเยี่ยมชมหมู่บ้าน และฟังเสียงร้องเพลงอันไพเราะของเธอ ทุกครั้งที่เธอร้องเพลงจะเกิดแสงสีชมพูท้องฟ้าเปิดโล่งเกิดความอุ่นใกล้ๆเธอเสียงของเธอนั้น เกินคำบรรยายหมู่บ้านกลายสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองดอกซากุระบานตลอดมักเกิดเสียงเพลงทุกครั้งที่ซากุระตื่น เพลงของซากุระกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความสวยงามธรรมชาติ และความเจริญทางปัญญาคู่กับจิตใจมนุษย์ และตั้งแต่วันนั้นไปหมู่บ้านที่อยู่ที่เทือนฟูจิ จึงถูกอวยพรด้วยเวทมนต์ของดอกซากุระตลอดไปแม้กระทั่งตอนที่เธอจากไป ดังนั้นตำนานของซากุระและเพลงของเธอยังคงอยู่สำหรับการเตือนคนว่าความงาม อาจจะพบเจอในสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุด ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็กดใจให้ด้วยนะจ๊ะ